ในการทำพิธีที่หน้าปราสาทนครวัดไม่สำเร็จ มีคนโดนฟ้าผ่าตายไป3ศพ แค่นั้นก็น่าขนลุกแล้วใช่ไหมครับ เพราะมีคนเสียชีวิตจริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้หลายคนเริ่มเชื่อว่าคำสาป และผีเฝ้าปราสาท อาจจะไม่ใช่แค่ตำนานอีกต่อไป ถ้าผมจะเล่าให้คุณฟังว่า เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุการณ์ชวนขนลุกที่ปราสาทนครวัดประเทศกัมพูชา จู่ๆก็มีฟ้าผ่าลงมาอย่างรุนแรงครับ บุคคลที่อยู่บริเวณนั้นเสียชีวิตทันที3คน และบาดเจ็บอีกกว่า30คน ในขณะที่พวกเขากำลังทำพิธีกรรมบางอย่างที่จัดขึ้นหน้าปราสาทนครวัด หลายคนบอกว่ามันคืออุบัติเหตุ แต่ก็มีอีกหลายเสียงครับที่พูดถึงคำสาปพันปี ว่ากลับมาทำงานอีกครั้ง และถ้าผมจะบอกว่าฟ้าผ่าครั้งนั้นอาจไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่มันคือผลจากคำสาปที่พระเจ้าสุริยวรมันจารึกเอาไว้ด้วยพระองค์เอง คุณจะเชื่อไหมครับ และถ้าผมจะบอกต่อไปอีกว่าคำสาปนั้นอาจไม่ใช่แค่เรื่องเก่าโบราณที่มีอยู่ในแผ่นศิลา แต่มันเป็นคำเตือนถึงคนทรยศที่กล้าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และกษัตริย์ในอดีต คุณจะคิดยังไงครับ ประเด็นในวันนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับธรรมดาทั่วๆไป แต่มันคือเรื่องราวของคำสาป ที่อาจเชื่อมโยงถึงเหตุการณ์จริงในปัจจุบัน ผมครูตรีมีเรื่องเล่า และนี่คือครูตรีจับประเด็นให้เป็นเรื่อง ประเด็นน่าสนใจไม่ใช่แค่เนื้อหา แต่มันอยู่ที่ว่าเราจับอะไรมาเล่า โดยเพื่อให้ทุกอย่างเราเข้าใจได้ตรงกันครับ เราจะเริ่มจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2025 ที่หน้าปราสาทนครวัด ประเทศกัมพูชา ขณะมีคนกลุ่มหนึ่งกำลังประกอบพิธีกรรมลึกลับ พวกเขานั่งล้อมวงหน้าปราสาท ใช้สายสิญจน์ธงดำธงขาว และวัตถุโบราณอย่างบาตร หิน ด้าย และผลไม้จัดวางในพิธี ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าพวกเขากำลังทำพิธีอะไรกัน แต่ไม่นานหลังจากเริ่มพิธี จู่ๆก็มีฟ้าผ่าลงมากลางพิธีอย่างรุนแรง มีผู้เสียชีวิตทันที 3 คน และบาดเจ็บอีกกว่า 30 คน จุดนี้ไม่ใช่แค่ข่าวที่ดังไปทั่วประเทศกัมพูชาอย่างเดียวนะครับ แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวกัมพูชาและผู้คนทั่วไปหลายคน เริ่มพูดถึงคำสาปสุริยวรมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง บางคนหวาดกลัวถึงขั้นที่บอกว่าคำสาปพันปีอาจจะกลับมาเริ่มทำงานอีกครั้งแล้วจริงๆ เพื่อให้เราเข้าใจทุกอย่างมากขึ้น ผมขอย้อนกลับไปสู่ช่วงยุคทองของอาณาจักรขอม สมัยที่พระเจ้าสุริยวรมันที่1เป็นกษัตริย์ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเวลานั้น พระองค์ทรงวางรากฐานการปกครองที่มั่นคง ส่งเสริมศาสนา พัฒนาบ้านเมือง และมีบทบาทสำคัญในการติดต่อค้าขายกับประเทศต่างๆ รวมถึงอาณาจักรอื่นในเอเชียอาคเนย์ ถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้วก็จะรู้เลยว่ายุคนี้คือเป็นยุคทองของขอม และเป็นยุคทองของพระองค์ บ้านเมืองเต็มไปด้วยความรุ่งเรือง จนสามารถสร้างนครวัดและนครธม ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งอำนาจ ศรัทธา และภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ได้ ที่สำคัญ พระองค์ยังมีการจารึกคำสาปไว้บนแผ่นศิลา เพื่อเตือนใจว่าผู้ใดก็ตามที่กล้าทรยศต่อพระองค์ หรือราชวงศ์ของพระองค์ จะมีแต่เรื่องเลวร้ายตามมา และคำสาปนั้นหลายคนเชื่อว่ายังทำงานอยู่จนถึงทุกวันนี้ ทุกอย่างคงจะเป็นไปได้ด้วยดีตามช่วงเวลาของมันในการปกครองบ้านเมืองตามปกติ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือในปลายยุคของราชวงศ์สุริยวรมัน มีชายชาวบ้านคนหนึ่ง นามว่าแตงหวาน ซึ่งเดิมทีเป็นเพียงคนปลูกแตงธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีเชื้อสายขุนนาง แต่มีลักษณะพิเศษคือเป็นคนมีวาทศิลป์ พูดจาน่าเชื่อถือ และมักบอกผู้คนว่าตนเองเป็นผู้มีบุญญาธิการ และอนาคตจะได้เป็นใหญ่ บางตำนานบอกว่าแตงหวานเคยได้เข้าไปอยู่ในวังช่วงสั้นๆ ในฐานะคนดูแลสวน หรือคนคอยถวายผลไม้ แต่แค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้ระบบการปกครองบ้านเมือง การเมืองและจุดอ่อนของราชสำนักในเวลานั้น รวมถึงรู้ว่าช่วงนั้นราชวงศ์กำลังอ่อนแอ และชาวบ้านบางกลุ่มไม่พอใจในราชวงศ์ นายแตงหวานจึงเริ่มชักชวนชาวบ้านและกลุ่มขุนนางที่ไม่พอใจ โดยใช้ความเชื่อและคำทำนายมาโน้มน้าวว่า ตนคือผู้ถูกลิขิตให้ครองราชย์ ท้ายที่สุด แตงหวานก็นำกำลังลุกฮือขึ้นโค่นอำนาจราชวงศ์สุริยวรมัน และสังหารพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 กษัตริย์ที่ครองราชย์ในเวลานั้น ส่งผลให้สิ้นสุดราชวงศ์ของพระเจ้าสุริยวรมันในทันที จากนั้นนายแตงหวานก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์โดยใช้พระนามว่าพระเจ้าตระซอกประแอมหรือที่ชาวบ้านยังเรียกติดปากกันว่าพระเจ้าแตงหวาน เชื่อกันว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นคือจุดเริ่มต้นของคำสาป คำสาปที่ว่ากันว่า ใครก็ตามที่โค่นราชวงศ์สุริยวรมัน จะต้องพบกับความพินาศทั้งตนเองและลูกหลาน และนั่นคือสิ่งที่หลายคนเริ่มย้อนคิดครับว่าความพินาศความย่อยยับ ที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาในเวลาต่อมา เป็นไปได้ไหมว่าเป็นผลจากคำสาปนั้น แม้ในบันทึกประวัติศาสตร์จะระบุว่าผู้ที่ถูกโค่นล้มโดยพระเจ้าแตงหวานนั้นคือพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ซึ่งดูเหมือนจะเป็นอีกพระนามหนึ่ง ไม่เกี่ยวอะไรกับพระเจ้าสุริยวรมันนี่แต่ในความเป็นจริงครับ พระเจ้าสุริยวรมันถือว่าเป็นต้นเชื้อสายครับพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 เป็นผู้สืบสายราชวงศ์จากพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 แน่นอนเนื่องจากอาณาจักรของโบราณไม่ได้มีราชวงศ์ต่อเนื่องแบบจีนหรือยุโรปแต่มีการเปลี่ยนพระนามขึ้นครองราชย์กัน แบบซ้อนกันหลายสายครับบางครั้งกษัตริย์ใหม่อาจมาจากราชสกุลเดียวกันแต่เปลี่ยนชื่อราชวงศ์บางครั้งก็มีการแต่งตั้งจากฝ่ายขุนนางหรือกลุ่มชนชั้นสูง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่กษัตริย์ในสายชัยวรมันจะสืบเชื้อสายจากสุริยวรมันนั่นเอง และเพราะแบบนั้นครับที่ทำให้คำสาปในศิลาจารึกของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1ไม่ได้จำกัดแค่ยุคของพระองค์แต่ยังยาวนานมาจนถึงคำว่า ลูกหลานของเรา ตามคำในจารึกก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ที่เป็นผู้ถูกโค่นล้ม ในเมื่อยังสืบเชื้อสายจากพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1ก็เลยเป็นสาเหตุให้คำสาปยังทำงานอยู่ และนั่นแหละครับคือสาเหตุที่คนกลัวว่าคำสาปสุริยวรมัน กำลังเล่นงานประเทศกัมพูชาอยู่ในเวลานี้ ในส่วนของคำสาปนั้นคืออะไรและสาปว่าอย่างไร เรื่องนี้พระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 พระองค์นะครับนอกจากมีความสามารถเรื่องการสร้างบ้านสร้างเมืองให้เจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านการปกครองศาสนาศิลปวัฒนธรรม พระองค์ยังมีบทบาทในการก่อสร้างศาสนสถานอันยิ่งใหญ่มากมายครับ เช่นนครวัดนครธมและปราสาทอื่นๆอีกสิ่งหนึ่งที่น้อยคนจะรู้ ก็คือพระองค์ทรงจารึกคำสาปไว้ในศิลาจารึกหลายแห่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดลบหลู่พระองค์และราชวงศ์ของพระองค์ในภายภาคหน้า โดยคำจารึกมีเนื้อความชวนขนลุกว่า ผู้ใดทรยศต่อเรา และลูกหลานเรา จะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป ถูกต่างชาติยึดครอง ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไม่พัฒนา ไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้ และจะเผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้คำเหล่านี้จะดูเป็นเพียงวาทกรรมทางอำนาจในยุคนั้นครับ แต่หลายคนกลับมองว่า นี่แหละ มันคือคำสาปที่ส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการก่อกบฏโดยพระเจ้าแตงหวาน ที่ล้มราชวงศ์สุริยวรมันลงอย่างสิ้นเชิง ยิ่งตอกย้ำเลยครับว่าคำสาปนั้นน่ะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในอดีต สาเหตุเพราะอะไร ลองฟังอย่างนี้ครับ เพราะหลังจากที่พระเจ้าแตงหวานขึ้นครองราชย์แทนราชวงศ์สุริยวรมันแล้ว อาณาจักรขอมก็เริ่มพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลายคนเชื่อว่า ในช่วงเวลานี้แหละ ที่คำสาปกำลังแผลงฤทธิ์ ในทันทีที่มีการโค่นล้มราชวงศ์เดิมลง ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายหลายอย่างเลย และก็ในการเปลี่ยนแปลงนั้นคำสาปก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้วย จนมาถึงยุคปัจจุบัน คราวนี้ครับ เพราะคำสาปที่มันรุนแรงขนาดนั้นทำให้คนบางกลุ่มของกัมพูชาเชื่อว่าหากแก้คำสาปได้ ประเทศจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง นั่นจึงนำไปสู่การทำพิธีกรรมประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีคนกลุ่มหนึ่งได้จัดพิธีกรรมขึ้นบริเวณหน้าปราสาทนครวัด โดยอ้างว่าต้องการถอนคำสาปของตระกูลชัยวรมัน ว่ากันว่าในการประกอบพิธีมีการใช้ของหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบาตรน้ำมนต์ เข็ม หินลับมีด ธงขาวธงดำ และสายสิญจน์จำนวนมาก แต่คราวนี้ครับ เหมือนคำสาปไม่ได้ต้องการให้เกิดการแก้ไข ก่อนพิธีจะเสร็จสิ้น สายฟ้าก็ฟาดลงมาอย่างรุนแรง เสียชีวิตทันที 3 ศพ แล้วก็บาดเจ็บกว่า 30 ราย เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวร้ายที่โด่งดังไปทั่วประเทศเท่านั้น แต่มันกลายเป็นชนวนที่ทำให้คำสาปสุริยวรมันถูกพูดถึงอีกครั้ง และทำให้หลายคนเชื่อว่าอาจไม่ใช่ทุกคนที่ล้มล้างคำสาปนี้ได้ และการที่ไปยุ่งกับคำสาปในวันนั้น อาจจะทำให้ทุกอย่างยิ่งแย่ลง เราพักเหตุการณ์ตรงนั้นไว้ก่อน แล้วเรามาพูดถึงประเด็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชากันก่อนครับ ซึ่งประเด็นในตอนนี้ผมขอไม่พูดถึงในเรื่องเชิงการเมืองหรือการทหารนะครับ เพราะนั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของคลิปนี้ แต่สิ่งที่ผมตั้งใจจะพูดถึงคือเป็นอีกด้านหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นั่นคือ ความเชื่อเชิงไสยศาสตร์ ซึ่งกำลังกลายเป็นปัจจัยเบื้องหลังที่สำคัญของเหตุการณ์ และถ้าผมจะบอกคุณว่าในขณะที่ข่าวหลักๆกำลังพูดถึง พื้นที่ทับซ้อนต่างๆการต่อสู้การสงครามแต่ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อที่ทำให้คนกัมพูชาบางกลุ่มครับ ต้องการปราสาทตาเมือนธมกลับไปเป็นอย่างมาก จะเชื่อไหมครับว่าปราสาทธรรมดาทำไมชาวบ้านถึงต้องการขนาดนั้นและที่สำคัญครับความต้องการนั้นไม่ใช่แค่เรื่องดินแดน แต่มันเป็นเพราะว่า เชื่อว่าที่ปราสาทตาเมือนธม มีกุญแจสำคัญในการถอนคำสาปสุริยวรมันอยู่ ใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิด ในปราสาทตาเมือนธม มีศิลาจารึกของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ซึ่งเป็นศิลาจารึกที่ถูกกล่าวขานว่าเกี่ยวข้องกับคำสาปโดยตรง และในมุมความเชื่อคนบางกลุ่มในฝั่งกัมพูชาเชื่อว่าหากไม่สามารถทำพิธีถอนคำสาปณจุดที่จารึกถูกตั้งไว้ พลังของคำสาปนั้นจะยังส่งผลต่อประเทศไปเรื่อยๆพาให้ประเทศตกต่ำและพินาศซ้ำไปซ้ำมา จนกลายเป็นกระแสที่ชาวกัมพูชาบางกลุ่มพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลครับเจรจาขอคืนปราสาทแห่งนี้ให้ได้ ไม่ใช่เพียงเพราะว่ามันคือของของเขา แต่เพราะเขาเชื่อว่ามันคือจุดเดียวที่สามารถยุติคำสาปแต่โบราณได้อย่างแท้จริง และในส่วนฟ้าผ่าที่ผ่านมาตรงหน้านครวัด ถ้าเรามาคิดกันว่ามันเกิดจากอะไร ถ้าในความเชื่อก็ต้องบอกงี้ครับว่า ในความเชื่อของชาวขอมแต่โบราณการสร้างปราสาทหรือศาสนสถานขนาดใหญ่ ไม่ใช่เพียงก่ออิฐ สร้างปูนขึ้นมา แค่นั้นไม่เสร็จ แต่เป็นการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาสถิตยังสถานที่นั้นๆด้วยถึงจะเสร็จสิ้น และหนึ่งในสิ่งที่ขาดไม่ได้คือผีเฝ้าปราสาท มีความเชื่อว่าปราสาทแต่ละแห่งจะต้องมีผีหรือวิญญาณคอยดูแล เพื่อคอยปกป้องสถานที่จากผู้บุกรุกผู้ลบหลู่หรือแม้แต่ผู้ที่ตั้งใจทำพิธีกรรมโดยไม่ขออนุญาต บางตำนานเล่าว่าในอดีตฝังคนทั้งเป็น หรืออัญเชิญวิญญาณนักรบหรือพราหมณ์ที่มีคุณธรรมมาสถิตอยู่ เพื่อเฝ้าปราสาทแห่งนี้ไปตลอดกาล โดยเฉพาะปราสาทที่สำคัญอย่างนครวัดนครธมและตาเมือนธม ซึ่งถือเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ชายแดนมีความเชื่อว่าผีเฝ้าปราสาทจะต้องมีอำนาจมากหากใครไม่เคารพหรือไม่ทำพิธีให้เหมาะสมเช่นนำของต่ำมาถวายทำพิธีผิดครูหรือลบหลู่ก็อาจถูกลงโทษ จนเสียชีวิตก็ได้ เหตุการณ์ฟ้าผ่าในระหว่างพิธีกรรมหน้าปราสาทนครวัด จึงไม่ใช่แค่เหตุบังเอิญในสายตาของชาวบ้านบางกลุ่มแต่ถูกตีความว่าผีเฝ้าปราสาทลงโทษเพราะไม่ได้รับอนุญาตให้จัดพิธี และความเชื่อนี้ยังคงส่งต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ในการทำพิธีที่หน้าปราสาทนครวัดไม่สำเร็จ มีคนโดนฟ้าผ่าตายไป3ศพ แค่นั้นก็น่าขนลุกแล้วใช่ไหมครับ เพราะมีคนเสียชีวิตจริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้หลายคนเริ่มเชื่อว่าคำสาป และผีเฝ้าปราสาท อาจจะไม่ใช่แค่ตำนานอีกต่อไป โดยหลังจากที่เกิดการปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา ตรงชายแดนเขตปราสาทตาเมือนธม มีผู้เสียชีวิตทางฝั่งกัมพูชาหลายรายในพื้นที่ ตรงรอบบริเวณชายแดน และนับจากวันนั้น ชาวบ้านในพื้นที่เริ่มได้ยินเสียงหมาหอน เป็นเสียงหมาหอนที่ยาวนานตลอดทั้งคืน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีสุนัขเห่าหอนแบบนี้มาก่อน บางคนบอกว่าเสียงตอบรับของวิญญาณ ที่ยังไม่ไปไหนเรียกให้พวกสุนัขมาแถวนั้น หรือไม่ก็วิญญาณของผู้ที่ตายจากการสู้รบยังคงติดค้างอยู่ในบริเวณปราสาทและแนวป่า
បងប្អូនអើយព្រឺសវលម៉ោងប៉ុន្មានមកម៉ោងប៉ុន្មានហើយ
12:00
ម៉ោង12នេះ
រៀបចំស្លងបងប្អូន។
สิ่งที่หลอนไปยิ่งกว่านั้นอีกคือหลายชุมชน ได้มีการตีกลองในเวลากลางคืน ไม่ใช่เพราะต้องการส่งสัญญาณสงคราม แต่เพราะความเชื่อแบบโบราณที่ว่า เมื่อมีคนตายกลางป่า ดวงวิญญาณจะหลงทางกลับบ้านไม่ได้ กลับบ้านไม่ถูก การตีกลองจึงเป็นการส่งสัญญาณ เป็นเสียงเรียกเปิดทางกลับบ้านให้กับเหล่าวิญญาณที่เพิ่งเสียชีวิตไป
កំពុងថែទុងយកមកទុងទុងទុងវាយ3 3 3ដង។
ถ้าทุกคนที่ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าแค่การเจอผี วิญญาณ หรือเสียงหมาหอนในสนามรบมันน่ากลัวแล้ว ผมจะบอกให้เลยครับว่า คำสาปที่เริ่มส่งผลจริงๆอาจจะน่ากลัวกว่านั้น อีกเยอะมาก ผมอยากให้ทุกคนลองคิดตามผมดูครับ ถ้าผมบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศกัมพูชาในรอบ100ปีที่ผ่านมา มันตรงกับคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่1แทบทุกบรรทัด คุณจะคิดว่าคำสาปมีอยู่จริงไหม เรามาฟังคำสาปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคำสาปที่ว่าผู้ใดทรยศต่อเราและลูกหลานจะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป ถูกต่างชาติยึดครองถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่พัฒนาไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้ และจะเผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือ ข้อความของในศิลาจารึกที่มีเกี่ยวกับการสาปแช่งและหากเรามองย้อนประวัติศาสตร์ของกัมพูชาแบบตรงไปตรงมาไม่มีการแต่งเติมโดยใช้อารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้อง เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ครับเรียงรายกันเป็นเหมือนร่องรอยของคำสาปเลย ปี 2406 กัมพูชาตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศส ปี 2513 เกิดสงครามกลางเมืองและรัฐประหาร ปี 2518 เขมรแดงเรืองอำนาจฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนไปกว่า 1,700,000 คน ปี 2533 จนถึงปัจจุบันการเมืองไร้เสถียรภาพประชาชนยังคงอยู่ในความยากจนและต้องพึ่งพาต่างชาติ ทั้งหมดนี้ถ้าเราฟังแล้วเราจะคิดว่า มันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญทางประวัติศาสตร์ก็ได้ ไม่แปลกครับเรามีสิทธิ์คิด แต่ถ้ามันไม่ใช่ล่ะครับ ถ้ามันคือผลจากคำสาปที่ถูกจารึกไว้จริงๆคำถามคือคำสาปยังทำงานอยู่ไหมหรือยังมีใครบางคนที่ยังไม่ได้ชดใช้กรรม ต่อสิ่งที่เขาทำไว้ในอดีตดังนั้นหากเราย้อนดูเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่คำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่1จนถึงเหตุฟ้าผ่าที่นครวัดพิธีถอนคำสาปและเหตุการณ์สยองที่เกิดขึ้นจริงทั้งในประวัติศาสตร์และในปัจจุบัน คำถามสำคัญที่เราควรถามก็คือหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นการสังหารกันการล่มสลายของอาณาจักรสงครามกลางเมืองการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนถึงฟ้าผ่ากลางพิธีกรรมที่นครวัด มันเป็นแค่ความบังเอิญหรือเปล่า หรืออาจเป็นเพราะคำสาปที่ถูกจารึกไว้บนแผ่นศิลา มันยังอยู่ยังไม่หายไปไหน และยังคงส่งผลจนถึงทุกวันนี้ และถ้าการที่คนกลุ่มหนึ่งพยายามจะถอนคำสาปด้วยพิธีกรรมที่ไม่ถูกต้อง การไม่ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการจัดพิธีในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โดยปราศจากความเคารพและความรู้ ทั้งหมดที่เราเห็นอาจไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับหรือไสยศาสตร์แต่อาจเป็นบทเรียนจากอดีตที่ยังไม่ได้รับการให้อภัย และอาจเป็นคำเตือนจากบางสิ่งบางอย่างครับ ที่มนุษย์ยังไม่สามารถเข้าใจได้จนถึงวันนี้ ฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเริ่มมีแนวคิดของตัวเองแล้ว ว่าเหตุการณ์ที่ฟังมาทั้งหมดมันจะเป็นยังไง เราเริ่มต้นเรื่องนี้จากข่าวฟ้าผ่าที่นครวัด แล้วค่อยๆขุดลึกลงเรื่อยๆจนถึงคำสาปโบราณของพระเจ้าสุริยวรมันที่1คำสาปที่ถูกจารึกไว้บนแผ่นศิลา คำสาปที่พูดถึงความพินาศของผู้หักหลังราชวงศ์ คำสาปที่ดูเหมือนจะเริ่มทำงานตั้งแต่ชายปลูกแตงคนนั้น ล้มอำนาจราชวงศ์ลงไป และเมื่อเราย้อนดูเหตุการณ์ร้ายแรงหลายครั้งในกัมพูชา เราก็พบทุกอย่างเลยว่า มันเกิดขึ้นตามคำสาปที่ถูกจารึกไว้เลย แม้กระทั่งความพยายามถอนคำสาป เมื่อพฤษภาคมปี 2568 ที่ผ่านมา ก็ยังจบลงด้วยการที่มีฟ้าผ่าใส่กลางพิธีจนมีคนเสียชีวิต ทุกอย่างดูเหมือนจะร้อยเรียงกันไปหมดครับ เป็นเส้นเรื่องเหตุการณ์เดียวกันอย่างน่าขนลุกเลย ว่า ไม่ว่ายังไงคำสาปนี้ก็ไม่สามารถสลายไปได้ และทุกอย่างจะพบกับความพินาศย่อยยับตามคำสาปเท่านั้น ผมก็ไม่รู้ครับว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นซ้ำๆหรือแท้จริงแล้ว กัมพูชากำลังอยู่ท่ามกลางคำสาปที่ยังไม่สงบกันแน่ บางคนเชื่อในวิทยาศาสตร์ บางคนเชื่อในกรรมเก่า บางคนบอกว่าคำสาปไม่มีจริง แต่บางคนกำลังรวบรวมอักขระโบราณ เพื่อเตรียมทำพิธีแก้คำสาปนั้นอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้ว คุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือคำสาปหรือเป็นแค่ความบังเอิญ หากคุณมีความคิดเห็นต่อคำสาปสุริยวรมันอย่างไร ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับที่ใต้คลิปนี้ เราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวแบบนี้ กดติดตาม กดไลค์และแชร์ช่องครูตรีมีเรื่องเล่าไว้ด้วยนะครับ แล้วผมจะพาคุณไปเจาะลึกอีกหลายประเด็นที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ